น้องๆเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมดวงตาของเด็กคนที่สี่หรือโคอาล่าคิดเนี่ยถึงได้เป็นแบบนี้ หรือว่าเรื่องนี้มันจะมีเงื่อนงำกัน ก่อนไปดูถ้ายังไม่มีไซบอกอย่าลืมกดใจกดติดตามคอมเมนต์ถ้ายังระวังโดน ต่อถ้าสนใจไซบอกต้องไปดูที่ MongU นะ มันเริ่มขึ้นจากวันที่อากาศแจ่มใสนอกกระท่อมกลางป่าแห่งหนึ่ง แม่คะหนูหิวแล้วกลางวันนี้มีอะไรกินบ้างคะ
อ้าวหิวแล้วเหรอลูก นี่นี่วันนี้แม่ทำสเต็กเนื้อหมาป่าเป็นมื้อกลางวันให้นะ
ว้าวของโปรดหนูเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่มีของหวานหรอคะแม่
อย่าบอกนะว่าลูกอยากกินเค้กแครอทอีกแล้วนะ
ใช่ค่ะของโปรดหนูเลย
งั้นรอแม่ก่อนนะ เดี๋ยวออกไปเก็บแครอทมาทำให้จ้า
รีบไปรีบกลับนะคะแม่
วันนี้มีแต่แครอทน่ากินเต็มเลย ลูกต้องชอบแน่ๆ
มากับเราเดี๋ยวนี้
อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันแค่มาเก็บแครอทไปให้ลูก
แม่ไปนานจัง ตามไปด้วยดีกว่า
หยุด ขอร้องล่ะ
ตั้งแต่วันนั้นดวงตาของฉันก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวสุดจะเศร้าของดวงตาน้องโคอาล่านั่นเอง ถ้าอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ